การที่เราไม่ปั้นโคกกับปั้นโคกเนี่ย ปั้นโคกต้องสูงมีระดับนะครับถ้าต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะครับก็ไม่ได้ต่างอะไรกับที่เราไม่ได้ปั้นโคกเลยการที่เรายกสูงเนี่ยหนึ่งมาจากคำว่าทุเรียนต้องการชื้นแต่ไม่แฉะ
อืม
นะครับ การยกโคกสูงเนี่ยมัน มีช่องที่น้ำที่ระบายลงไปนะครับ ระดับพื้นขนาดนี้น้ำซึมระบายลงมานะครับน้ำต้องไม่ดองขังอยู่ที่ปลายรากนะครับเพราะฉะนั้นการยกโคกสูงเนี่ยหนึ่งก็คือทำให้น้ำระบายได้ไวขึ้นอันดับแรกนะครับอันดับที่2เวลาเรากักโศกก็จะกักได้ง่ายขึ้นนะครับ
ครับ ก็แนะนำว่าเริ่มแปลงใหม่อ่ะสองเรื่องนี้ควรเน้น จะได้ไม่มีปัญหาทีหลัง
เรื่องแรกน้ำนะครับ
ครับ
เรื่อง2นะครับรูปแบบแปลงเรื่อง3ก็คือไฟต้องมาต้องมีแต่ถ้าไม่มีไฟก็ต้องไปคิดอ่านในเรื่องของโซลาร์เซลล์หรือแม้ก็ต้องใช้ปั๊มในพื้นที่ที่ห่างไกลจริงๆนะครับ
ครับ อืม ครับ
หัวใจหลักของการทำทุเรียนเนี่ยก็คือในเรื่องของน้ำที่เราจะมีอย่างเช่นบางคนมีแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ
ครับ
มาจาก ลำคลองธรรมชาตินะครับที่ต้องไม่แห้งด้วยนะ ฮะ ต้องมี ประวัติว่า คลองเส้นนี้นะครับมีน้ำตลอดอย่างโอเคเงี้ยสบายใจได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะจะสบายใจแบบนั้นไม่ได้เพราะว่ามันเคยมีรอบ แบบแล้งจัดๆนะครับน้ำในอ่างเก็บน้ำน้ำในเขื่อนก็มีโอกาสแห้งเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่จะต้องเติมเต็มในสวนเราก็คือการทำ บ่อพักน้ำก็คือสระนะครับชาวบ้านเรียกว่าสระ น้ำ เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้นะมันทั้งหมดประมาณ8ไร่เนาะ
อ่างเก็บน้ำ ครับ
นะครับภาพรวมทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ1ต่อ10ที่เขาว่ากันมาหมายถึงว่าพื้นที่10ไร่นะครับต่อ น้ำในสระ1ไร่นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ทั้งถนนอะไรต่อมีอะไรรวมกันทั้งหมดก็คือ8ไร่ตรงนี้ จะทำน้ำอยู่ที่2งานนะครับส่วนหนึ่งก็คือเราได้น้ำสำรองจากลำคลองที่อยู่ในสวนของเรามา support นะฮะจะทำตัวลักน้ำเข้ามาตรงนี้นะครับ อันที่2นะครับ ต้องเจาะนะครับขุดลงไปให้ลึกที่สุดนะครับอย่างน้อยๆต้อง12เมตรนะครับ12เมตรคือตรงนี้เรามีอุปสรรคตรงที่ว่าเวลาเราขุดไปเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเจอหินขุดลงไปได้5เมตร
อืม
เจอหินก้อนเบ้อเริ่มเลยแล้วก็ไม่ใช่ว่าเจอแค่ก้อน2ก้อนนะครับ เป็นหินก้อนใหญ่3ก้อน1 2แล้วก็3จุดโน้ตนะครับเห็นไหมฮะ
ทั้งแผ่นเลยอาจารย์
แล้วก็ข้างล่างก็ปูพรมไปด้วยหินทั้งหมดเลย
อืม
เราก็ใช้รถนะครับแมคโครนะครับแมคโครงาเดียวร่วมกับรถแยกหินนะครับกว่าจะได้มาโหหินพอได้มาเสร็จปุ๊บ หินมากกว่าดินเพราะหินมันไม่ได้ทับกันเราเป็นละเอียดอะพอขึ้นมาในพื้นที่ของเรานะเราก็หาที่เก็บยากลำบากมากไปถมตรงโน้นทีตรงนี้ทีนะครับ สรุปแล้วก็คือเราได้น้ำนะฮะหลังจากที่เราแยกหินลงไปแล้วเนี่ย โชคดีโชคเข้าข้างไปเจอตาน้ำที่อยู่กลางบ่อนี่พอดีนะครับผุดขึ้นมาเยอะมากนะครับ อันนี้ใช้เวลาแค่3วันหลังจากที่เราเก็บงานจบเรียบร้อยนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นหินอยู่ไม่สามารถแยกได้ก็ปล่อยมัน
อืม
ใช้เวลา3วันเนี่ยน้ำขึ้นมาอยู่เกือบ3เมตร
ครับ
นะครับวันละ1เมตรในพื้นที่ตรงนี้นะครับ มีความเชื่อว่าตรงเนี้ยนะครับน้ำออกดีประมาณนี้นะครับ ในช่วงที่แรงที่สุดนะครับน้ำจะพอแล้วส่วนหนึ่งก็คือคลองที่อยู่รอบๆนะครับปล่อยน้ำมาทุก7วันนะครับก็น่าจะสามารถพอประทังไปได้นะครับ ทีนี้ นอกจากเรื่องน้ำแล้วเนี่ยนะครับก็คือเรื่องการวางระบบน้ำนะครับว่าเราจะมีแผนการทำระบบน้ำแบบไหนนะครับ1ระบบน้ำโดยทั่วไปนะครับ1ก็มีท่อเมนแหละนะครับ2มีท่อ sub main 3มีท่อย่อยขึ้นไปแล้วก็เป็นหัวสปริงเกอร์นะครับ ชุดแรกก็คือเป็นชุดหัวน้ำปกติก็คือหัวชุดมินินะครับ จะเพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นหัว200นะครับ250นะครับเป็นหัว400หรือหัว600นะครับอันนี้เป็นชุดระบบสปริงเกอร์ที่เราจะตัดสินใจทำแต่มีอีกชุดน้ำหนึ่งก็คือชุดน้ำหัวฟิน8หรือหัว infinity นะครับซึ่งเป้าหมายของเราเนี่ยคือว่าการวางระบบน้ำทั้งหมดเนี่ย ทำยังไงก็ได้นะครับคุมน้ำโดยการเปิดทั้งระบบให้ได้นะครับ1ลดปัญหานะครับในเรื่องของการวิ่งเปิดน้ำแต่ละช่วงนะครับ2ก็คือเป็นพื้นที่ที่เล็ก scope ไม่ได้ใหญ่มากนะครับสามารถ control กันทั้งระบบได้ หัว100หัวฟิน8ในโคกหนึ่งเราก็จะทำการวาง3หัวเปิดชั่วโมงหนึ่งก็คือ300ลิตรนะครับก็จะเปิด ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงแล้วแต่สภาพต้นณช่วงนั้นอ่ะ โอเคอันนี้คือในเรื่องของระบบน้ำน้ำได้สระมีสำรองน้ำ2ระบบน้ำเราเลือกแล้วว่าเราจะใช้หัวฟิน8 Infinity นะครับอันที่2นะครับ มาจัดการ landscape ของเรามาจัดการภาพของเราว่า เราทำปั้นโคกไว้แบบนี้นะครับเป้าหมายก็คือทำเป็นแนวให้ตรงนะครับระยะปลูกที่ผมวางเนี่ยนะครับ เราจะปลูกโอฉีนะครับหนามดำหนามดำครึ่งหนึ่งหมอนทองครึ่งหนึ่งในเรื่องระยะปลูกเนี่ยเราเลือกระยะปลูกที่ชิดที่สุดนั่นก็คือ8x8นะฮะเหตุผลก็คือ1พื้นที่มันน้อยนะครับพื้นที่มันน้อยจำกัดแล้วเราจะต้องวางในระยะที่สามารถ control ทั้งความสูงแล้วก็สามารถ control ทั้งระยะข้างได้ทรงพุ่มได้อะไรเงี้ยนะครับก็มาอยู่ที่8x8จะได้ปริมาณพอสมควรอันนี้170หลุมนะครับตรงนี้
ขอเดิน
173หลุม
ขอเดินไปดูที่อาจารย์ ปั้นโคกไว้หน่อยฮะสูงขนาดไหน
เอาผมตรงนี้ละกันนะครับ
โอ้โห
เห็นไหม
ทำไมเราถึงต้องปั้นโคกให้สูงครับอาจารย์
ตรงนี้นะครับมีประวัตินะครับมีประวัติว่าแต่จริงๆเราก็ยกขึ้นมาสูงแล้ว
อืม
ประวัติก็คือเมื่อ10 กว่าปีที่ผ่านมาสอบถามกับ คนรอบๆนะครับว่าตรงนี้มีโอกาสน้ำท่วมหรือน้ำขังไหมเขาบอกว่าน้ำขังไม่มีมีแต่น้ำที่หลากลงมาน้ำล้นจากข้างบนนะครับ ในช่วงฝนตกหนักๆระบายน้ำไม่ทันน้ำก็จะมีเอ่อบ้างแต่ก็แป๊บเดียวหายอ่ะเราก็เลย ทำไว้แบบนี้สูงหน่อยแต่ไม่ได้หมายความว่าจะไปปลูกข้างบนนะครับ เราก็ต้องมาปั่นนะครับปั่นลงให้มันมีหน้ากว้างอยู่3 เมตรนะครับ
ครับ
มันจะสูงอยู่ระดับนี้นะครับ
อืม
สูงอยู่ระดับนี้ เพราะฉะนั้นก็จะสูงจากพื้นดินก็ประมาณ60นะครับ60 ถึง 70 เซนโดยประมาณ
ประมาณเอวเป็นหลักเนาะ
เอวเนี่ยเป็นหลักนะครับก็ถือว่ารอดพ้น
อาจารย์ ลง ลงพื้นฐานให้หน่อยครับว่าโคกสูงดีกว่าไม้ปั้นโคกยังไง
การที่เราไม่ปั้นโคกกับปั้นโคกเนี่ย
ครับ
ปั้นโคกต้องสูงมีระดับนะครับถ้าต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะครับก็ไม่ได้ต่างอะไรกับที่เราไม่ได้ปั้นโคกเลยการที่เรายกสูงเนี่ยหนึ่งมาจากคำว่าทุเรียนต้องการชื้นแต่ไม่แฉะ
อืม
นะครับ การยกโคกสูงเนี่ยมัน มีช่องที่น้ำที่ระบายลงไปนะครับ ระดับพื้นขนาดนี้น้ำซึมระบายลงมานะครับน้ำต้องไม่ดองขังอยู่ที่ปลายรากนะครับเพราะฉะนั้นการยกโคกสูงเนี่ยหนึ่งก็คือทำให้น้ำระบายได้ไวขึ้นอันดับแรกนะครับอันดับที่2เวลาเรากักโศกก็จะกักได้ง่ายขึ้นนะครับแต่เห็นไหมครับ
ครับ
แปลงนี้จะเป็นแปลงที่ยกโคกแบบอิสระนะครับ
อืม
โคกของใครของมันนะครับ
ดีกว่าดีกว่าแบบหมอนยังไงครับอาจารย์
ถ้าเป็นแบบ ล่องหลังเต่านะครับลูกฟูกหลังเต่าแบบยาวอย่างนี้นะครับ
ครับ
โดยประสบการณ์แล้วเนี่ยนะครับ การทำแบบยกเป็นลูกฟูกนะครับมันก็มีข้อดีข้อเสีย ข้อดีก็คือมันทำให้เราเนี่ยนะครับถ้าไม่สูงมากนะฮะมันทำให้เราเนี่ยใช้เครื่องมือในเรื่องของการ กำจัดหญ้าเครื่องมือตัดหญ้ารถตัดหญ้านั่งขับนะครับสามารถวิ่งวนได้ทุกที่นะครับอันนี้คือความสะดวกสบาย อันที่สองนะครับอันที่สองก็คือในเรื่องของการวางระบบน้ำบางคนเขาบอกวางระบบน้ำมันค่อนข้างจะง่ายนะครับแต่โดยส่วนตัวผมแล้วไม่ว่าจะเป็นแบบนี้หรือว่าเป็นแบบ เนินหลังเต่าลูกฟูกนะครับการวางระบบน้ำก็ไม่ได้ยากเย็นเหมือนกันนะครับ มันจะพอๆกันทั้งหมดแต่ข้อดีข้อเสียเป็นอย่างนี้ครับ การยกโคกแบบนี้นะครับหนึ่งอิสระในเรื่องของการระบายน้ำโคกใครโคกมันนะครับ เรื่องนี้มันจะเกี่ยวพันกันในเรื่องของการกักโศก เพราะว่าสภาพดินภาพรวมเนี่ยมันแยกโคกใครโคกมันเสร็จปุ๊บเวลาเราถอยน้ำลงไปนะครับในแปลงที่เป็นหลังเต่าก็จะมีการ support น้ำในพื้นที่ ในจุดที่ว่างเว้นแบบนี้นะครับก็จะมีการ support น้ำเวลาเราถอยน้ำประมาณสัก 3-4 วันมันไม่โศกนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นโคกใครโคกมันนะครับถอยไป 3-4 วันโศกได้
อืม
อันนี้คือในเรื่องของการจัดการน้ำอันที่2การจัดการในเรื่องของโรคนะครับ หนึ่งก็คือมันเชื่อมกันทั้งระบบน้ำก็เชื่อมกันนะครับเวลามันระบาด โรคนะครับเวลามันระบาดไม่ว่าจะเป็นเชื้อไฟท็อปไม่ว่าจะเป็นฟิวซาเรียมนะครับหรือเน่าคอดินเนี่ยนะครับถ้ามัน slope นะครับถ้าเป็นอยู่ข้างบน มีโอกาสนะครับไหลลงมาเป็นช่องน้ำนะครับ ต้นข้างล่างก็จะ
อืม
เต็มไปด้วยโรคที่มันเกิดในส่วนนั้น นะครับอันนี้คือการทำแบบหลังเต่าแต่ถ้าเกิดสวนไหนที่เขามีการจัดการดีก็ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่แต่ส่วนมากก็คือได้โคกเหมือนกันแต่การจัดการไม่เหมือนกันการหลบและหลีกเลี่ยงดีที่สุดก็คือยกโคกอิสระของใครของมันอย่างที่ผมทำ
อืม อืม
นะครับอันนี้ work ที่สุด
แล้วเวลาเราต้องคุมน้ำในตอนที่มันออกดอกออกผลผลิตนะครับอาจารย์ โคกไข่โคกมันคุมง่ายกว่าเนาะ
โคกใครโคกมันคุมง่ายกว่านะครับ
ผมเห็นปีนี้แบบต้นไหนดอกไม่พออะไรที่ต้องแบบกักโศกต่อมันก็สามารถคุมได้ง่ายกว่าเนาะ
ครับ ใช่ใช่
เลยทำเป็นอย่างนี้แทน
ว่ากันเป็นต้นๆนะครับ
ใช่มันว่ากันเป็นต้นๆครับ
แล้วก็ในเรื่องของการทำระบบน้ำเนี่ยนะครับ บางที่เขาใช้ท่อ PE นะครับยาวๆไปแล้วก็ต่อท่อขึ้นมาคุมวาล์วเดียวอยู่ที่หัวอย่างเดียว
ครับ
นะครับเป็นท่อไส้ไก่ต่อจากท่อ PE วางเลย1 2 3 เส้นนะครับแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเวลาเราจะ control น้ำ ในแต่ละต้นไม่สามารถ มีวาล์วไปปิดได้เพราะเป็นท่อไส้ไก่เว้นแต่ว่าเรามาหักสายนะครับ
อ่าครับ
อันนี้จะมีปัญหาคือประสบการณ์เป็นมาอย่างนี้เพราะฉะนั้นการวางท่อเนี่ยครับขึ้นเป็นท่อ PVC แล้วก็มี soft valve ปิดในหัวสปริงเกอร์ของใครของมัน
อืม
work ที่สุดถ้าเกิดหัวมันตันแล้วก็แค่ไปปิดหัวสปริงเกอร์
อืม
แล้วก็แก้ไขนะครับในเรื่องของเศษซากที่ไปอุดอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มี soft valve หรือหัวสปริงเกอร์ตัวปิดหัวสปริงเกอร์นะครับเวลาเกิดอะไรขึ้นท่อตันนะครับ เรามาปลดออกน้ำก็จะพุ่งนะครับตัวเราก็จะเปียกเละเทะไปเลยเอ้า
อืม
แล้วก็มีคำถามว่าทำไมไม่ปิดหัวเลยเอาถ้าปิดหัวเราจะรู้ไหมน้ำมันจะดันขี้ตะกงตะกอนตรงนั้นออกไหมนะครับไม่ออกมันก็จะไหลย้อนกลับไปเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเวลาเราเช็คหัวเนี่ยต้องเช็คในจังหวะที่เปิดน้ำอยู่เท่านั้น
อืม อืม ครับ อืม
อันนี้ถึงจะรู้ว่าจุดที่มันอัดนะครับจุดที่มันอั้นอยู่นะเศษซากอั้นอยู่ก็จะได้ไหลพุ่งออกมา จำเป็นเลยนะครับที่จะต้องมีซอฟต์วาล์วหัวใครหัวมันเพื่อจะตรวจเช็คตรงนั้นง่ายนะครับ
อาจารย์เดินไปข้างบนกันดีกว่าครับ
ไป
เพราะว่าอยากจะถามอาจารย์เรื่องการวางท่อเมนนะครับว่าควรจะต้องวางตำแหน่งไหนดีเวลาเริ่มแปลงใหม่
ครับ
เราไปดูจุดที่อยู่สูงดีกว่า อันนี้บอกอาจารย์ก็พอใจแล้วเนาะ
โอเคพอใจมากเป็นที่น่าพอใจครับ ได้น้ำดีน้ำใสมากนะครับแล้วตาน้ำของเราดีมาก จุดนี้นะที่เรายกขึ้นมาค่อนข้างสูงว่าเป็นจุดที่เราจะสร้าง เป็นสิ่งปลูกสร้างเอาไว้นะครับเป็นบ้านพักเป็น จุด
สำรองไว้ทำอะไรต่อได้
ทำอะไรต่อมีอะไรนะครับเป็นจุดบัญชาการตรงนี้ได้นะครับ อาจจะทำเป็นดาดฟ้าขึ้นไปแล้วก็มองภาพรวม
มองดาว
นะฮะคิดไว้นะครับคิดไว้ได้หรือไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
<laughs> มองดาวมองดาว เอาตรงนี้ก็ได้ครับอาจารย์เริ่มตั้งจะเห็นชัดแล้ว
มาตรงนี้มาตรงนี้ครับ มาตรงนี้อ้าว เนี่ยชัดเลย ขึ้นมามุมนี้เลยฮะ
เราก็จะไม่เห็นจานนะ อ่ะ
ภาพรวม ให้แพนกล้องตามผมนะเดี๋ยวผมจะยืนตรงนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด9แถวนะฮะ4 5 6 7 8 9 9แถวนะครับแต่แผนของเราก็คือว่า ฝั่งซ้ายนะครับก็จะทำเป็นหมอนทอง ฝั่งขวานะครับ5แถวก็จะทำเป็นหนามดำเพราะฉะนั้นน่ะการคุมน้ำนะครับต้องแยกเป็นสัดส่วนให้ชัดเจนไม่งั้น การจัดการน้ำจะมีปัญหา นอกจากซอฟต์วาล์วต้นไข่ต้นมันแล้วนะครับท่อเมนนะครับ แน่นอนมันสามารถวางท่อเมนเส้นเดียวได้
อาจารย์จะวางท่อเมนเส้นเดียวแล้วค่อยไปแบ่ง
ท่อเมนเส้นเดียวสามารถทำได้นะครับเบื้องต้นก่อนแต่มันจะมีปัญหาเราต้องมาต่อ วาล์วเล็กนะครับในท่อ2นิ้วนะครับที่ออกไปแต่ละเส้นแต่ละเส้น
ครับ
นะฮะเราก็เลยวางแผนว่าในท่อเมนนะครับในท่อเมน1ท่อที่ออกไปปุ๊บเราจะแยกเป็นวาล์ว2ตัวนะครับวาล์ว2ตัวโดยวาล์วตัวหนึ่งจะคุมท่อเมนฝั่งหมอนทอง
อืม
นะครับ วาล์วอีกตัวหนึ่งจะคุมท่อเมนฝั่งหนามดำ นะฮะทั้งหมดแต่ในช่วงเล็กนะครับไม่มีปัญหาในเรื่องของการจัดการน้ำนะครับก่อนที่จะเอาผลผลิตนะครับก่อนที่จะได้ผลผลิตเนี่ยสามารถเปิดได้ทั้ง2วาล์วใน170กว่าต้นตรงนี้ได้นะครับระบบหัวฟินนะครับ
อืม
ปั๊มก็ว่ากันไปดีไซน์กันไปนะครับตามแรงตามกำลังไฟที่เราสามารถดึงเข้ามาได้นะฮะในเรื่องของท่อเมนวางไว้2เมนนะครับ
ครับ
เมนที่คุมหนามดำฝั่งนี้สิแล้วก็เมนที่คุมหมอนทองนะครับแต่ทั้ง2เมนสามารถเปิดได้พร้อมกันทั้งระบบแต่พอช่วงให้ผลผลิตนะครับ
ครับ
ช่วงให้ผลผลิตมันมีกระบวนการจัดการน้ำที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น วาล์วใหญ่2ตัวเนี่ยวาล์วผีเสื้อที่เราจะวางไว้2ตัวเนี่ยนะครับจะเป็นตัว control น้ำหลักๆเลยนะครับว่าตัวนี้ให้น้ำประมาณนี้ตัวนี้ให้น้ำประมาณนี้นะครับ
อาจารย์ครับเรื่องสุดท้ายดีกว่า
ครับ
ทำไมต้องหมอนทองกับหนามดำ
ทำไมต้องหมอนทองกับหนามดำ <laughs> เป็นคำถามที่ขยี้ใจมากนะฮะอ้าวในบ้านเราอย่างนี้ดีกว่า ในบ้านเราเนี่ยนะครับ เรื่องหนามดำเนี่ยยังเป็นเรื่องใหม่นะครับเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่าหนามดำในอนาคตจะไปได้หรือไม่ได้หรือจะไปได้ไกลสักขนาดไหนนะครับมองย้อนกลับมาระหว่างปลายทางกับต้นทาง
อืม
ในเรื่องกระบวนการผลิตเนี่ยนะครับไม่ใช่ปัญหาหลักของบ้านเรานะครับบ้านเราเนี่ยมีความเชี่ยวชาญและชำนาญในเรื่องของการทำผลสดนะครับ
ครับ
มีเทคโนโลยีมีโน้ตฮาวมีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมีเทคนิคหลายๆอย่างกับทุเรียนนะครับเป็นองค์ความรู้ที่ยิ่งใหญ่และมหาศาลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต่อให้เราเก่งขนาดไหนให้เราทำผลผลิตได้มากขนาดไหนถ้าปลายทางไม่มีจุดรับซื้อปลายทางไม่มีที่รับซื้อนะครับก็จบเหมือนกันเพราะฉะนั้นปลายทางนะครับ ต้องเป็นตัวชี้ให้ต้นทางทำนั่นก็หมายความว่า ตลาดต้องนำการผลิตไปก่อน สิ่งที่เราทำขึ้นมาเนี่ยโดยเฉพาะหนามดำเนี่ยนะครับปลายทางเขาบอกแล้วว่า1เป็นทุเรียนไทยเล็กสีเข้มนะ
อืม
เนื้อ texture ดีนะรสชาติดีเยี่ยมนะครับอันนี้ตอบโจทย์ได้ แล้วสุดท้ายก็ต้องมาตอบโจทย์ในภาคผลิตของเราได้ว่าหนามดำเนี่ยเหมาะกับบ้านเราไหมแต่โดยประสบการณ์ที่ผ่านมานะ 3-4 ปีปรากฏว่าหนามดำบ้านเราเนี่ยนะครับทำง่ายมาก 1 การเจริญเติบโตดีต้านทานท็อปและก็ฟิวซาเรียมนะครับ
อืม
3 ทำดอกง่าย 4 ไว้ผลผลิตได้สูงนะครับ
อืม
5 ใบไหลเนื้อสีก็ไม่มีปัญหานะครับ 6 พี่น้องก็ไม่ดีดกันมีลูกรุ่นพี่มีดอกรุ่นน้องมีลูกรุ่นพี่มีลูกรุ่นน้องก็ไม่ถีบไม่ทิ้งกันอันนี้คือง่ายต่อภาคผลิต ส่วนปลายทางตอบให้แล้วก็คือเขาต้องการสูงมากนะครับทุเรียนลูกเล็กเนื้อดีสีเข้มนะครับรสชาติดีโอเคผ่านทั้งสองอย่างนะครับผ่านทั้งสองอย่างนี่คือถ้าใช้หลักการหลักตลาดนำการผลิตเนี่ยหนามดำผ่าน
อืม
100% ทีนี้มาว่ากันในเรื่องหมอนทองหมอนทองไม่ต้องพูดมากครับเพราะว่ามวลรวมการตลาดมวลรวมภาคผลิตส่วนใหญ่ก็คือ
ยืนเป็นหลักอยู่แล้วเนาะ
หนามไม่ใช่หมอนทองมันเป็นตลาดใหญ่อยู่แล้วนะครับถ้าคิดอะไรไม่ออกปลูกหมอนทองดีกว่า
อุ้ย โทษโทษ อ่ะ
นะครับ
แป๊บนึงนะนิ้วเหมือนนิ้วไปโดนปุ่มอัดอ่ะมันไปต่อครับไป
ครับ เนี่ยแหละนะครับสองอย่างที่เราวางไว้นะครับ
ครับ
อ้าวทำไมไม่ปลูกมูซันคิงล่ะมูซันคิงบ้านเรายังไม่ตอบโจทย์นะครับยังมีความยากในตัวนะครับเราต้องใช้เวลานานแต่ในเรื่องของการทำทุเรียนเชิงพาณิชย์นะครับ
ครับ
ในระยะเวลา 4-5 ปีเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องเห็นตังค์บ้างแหละแต่ถ้าเป็นมูซันคิงอ่ะโอเคได้ลูกได้ผลผลิตมาจริงแต่เนื้อข้างในไม่โอเคเนี่ยปลายทางเขาก็
อืม
reject นะครับไม่เอาสุดท้าย <coughs> ก็ต้องรอให้มีอายุขึ้นไปอายุประมาณ 8-9 ปี 10 ปีขึ้นไปเนื้อจะดีขึ้นนะครับเรารอไม่ไหวเราลงทุนสูงเพราะฉะนั้นหนามดำเลยเป็นตัวที่ตอบโจทย์ได้ดีที่สุดคู่กับหมอนทองครับ
แล้วทำไมอาจารย์ปลูกแบ่งเป็นครึ่งครับเราควรจะปลูกหมอนทองไว้ตรงกลางไหมเพราะว่าตัวหนามดำมันมี ความแข็งแรงมากกว่านี่มันต้องเป็นกาดโลของแปลงไหมครับปกติที่อาจารย์ทำฮะ
อ๋อมันจะยากในเรื่องของการจัดการน้ำครับ
อ๋อ
ในโซนใครโซนมันเนี่ยกระบวนการจัดการน้ำหรือนิสัยของแต่ละสายพันธุ์มันต่างกันถ้าหนามดำควรจะอยู่ที่เดียวกันมีนิสัยแบบนี้ก็จัดการน้ำแบบนี้หมอนทองมีนิสัยแบบนี้จัดการน้ำแบบนี้ครับแล้วอีกอย่างรอบด้วยนะ
ลูก
รอบของการตัดเนี่ยเนื่องจากหนามดำเป็นสายพันธุ์เบา
ครับ
หมายถึงว่าตัดก่อนหมอนทองต่อให้บานพร้อมกัน หนามดำตัดก่อน หมอนทองตัดทีหลัง
อืม
นะในจังหวะที่ตัดแล้วเราต้องขึ้นน้ำเพื่อ ทำ ใบฟื้นต้นคายสารทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องอยู่ในกรอบใน pattern เดียวกันใน scope พื้นที่เดียวกันแต่ในจังหวะเดียวกันหมอนทองตัดที่หลังก็ควรจะอยู่ใน scope เดียวกันในเรื่องของการจัดการน้ำจะง่ายด้วยครับ
ครับ อันนี้ก็หมดแล้วฮะ
ครับ
ที่เหลือมีอะไรอีกครับอาจารย์เรื่องการวางระบบน้ำไฟฟ้าเราต้องว่ากันไหมไฟฟ้าก็เบสิกอยู่แล้ว
เราก็ต้องไป เดินเรื่องในเรื่องของการนำไฟฟ้าเข้าซึ่งวัดจาก หม้อแปลงหมู่บ้านนะครับมาถึงจุดตรงนี้เนี่ยเป็นระยะทาง1กิโลกับอีก400เมตร
ครับ
ซึ่งมันไกลมาก <coughs> มันนั้นต้องไปขอกรมไฟฟ้านะครับไปขอให้เขา ขยายนะครับขยายออกมา ก็น่าจะใช้เวลาพอสมควรแล้วก็น่าจะใช้งบประมาณพอดูอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> แต่ก็จำเป็นนะครับ
จำเป็น
น้ำนะครับไฟนะครับมีความจำเป็นนะครับที่เหลือเราสร้างได้นะ
ก็แนะนำว่าเริ่มแปลงใหม่อ่ะสองเรื่องนี้ควรเน้น จะได้ไม่มีปัญหาทีหลัง
เรื่องแรกน้ำนะครับ
ครับ
เรื่อง2นะครับรูปแบบแปลงเรื่อง3ก็คือไฟต้องมาต้องมีแต่ถ้าไม่มีไฟก็ต้องไปคิดอ่านในเรื่องของโซลาร์เซลล์หรือแม้ก็ต้องใช้ปั๊มในพื้นที่ที่ห่างไกลจริงๆนะครับแต่
ครับ อืม
ใช้โซลาร์เซลล์ก็ได้นะแต่งบประมาณก็พอดูเหมือนกันนะครับ
ครับ
<laughs> แต่ปัญหาคือเวลาไฟมันตก แดดไม่มีท้องฟ้าปิดอ้าวอันเนี้ยมันจะดูดน้ำไม่ได้
ครับ
ครับ
โอเคแปลงใหม่ไม่มีอะไรนะอาจารย์
ครับ แปลงใหม่ภาพรวมเราดีมากไม่มีอะไรละ
รอลงต้นแล้วเราค่อยมาดูกันอีกทีว่าอาจารย์จะ
ใช่
ลงปลูกยังไงให้มันโตเร็วเนาะ
ครับ
ได้ข่าวว่าอาจารย์จะมีนวัตกรรมใหม่ๆไปเล่นก่อนปลูกอันนี้
ในช่วงที่จะปลูก
อย่า อย่า
ก็จะมีทำเป็น
อย่าเพิ่งเล่าเลยเดี๋ยว <laughs> เราไปเปิดทีหลังไหม
เดี๋ยวมาเปิดที่หลัง
เดี๋ยวมาเปิดทีหลังดีกว่า
นะครับ เราจะทำหลายๆอย่างลงไปนะครับว่าสิ่งที่เราคิดดีไซน์นะครับ
ครับ
บวกแล้วก็คู่ไปกับเชิงวิทยาศาสตร์นะครับมันจะตอบโจทย์ในเรื่องของการทำทุเรียนให้โตไวหรือเปล่า
ครับ
อย่างนี้แหละนะครับเรามาทำกันที่นี่
ครับ
นะฮะ
ใบให้เขาฟังกันหน่อยก็ได้ครับอาจารย์
ครับ
FC เผื่ออยากรู้ว่า อาจารย์จะทำอะไรก่อนปลูกเนี่ยที่จะทำให้มันสามารถโตไวได้
ในพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยมีความเหมือนและแตกต่างกันในเรื่องของสภาพดินที่ปลูก เนี่ยการทำแบบมันจะเหมือนกันนะครับ เหมือนกันตรงที่ว่ามันเป็นดินปลูกเหมือนกันแต่แตกต่างกันชุดดิน
อืม
ชุดดินทรายชุดดินเหนียวชุดดินร่วนนะครับชุดดินกรวดชุดดินปนหินนะครับจะมีความแตกต่างกันนะครับแล้วการซับน้ำของแต่ละชุดดินก็จะไม่เหมือนกันการระบายน้ำก็จะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น
ครับ
เรื่องนี้เราจะเก็บมาเป็นประเด็นแล้วก็เอามาดีไซน์ใช้ในส่วนนี้ว่าชุดดินแบบนี้มีการอุ้มน้ำค่อนข้างดีทำยังไงถึงจะสร้างโพรงอากาศ ให้กับกระเปาะทุเรียนหรือให้โคกทุเรียนได้นะครับแล้วทำยังไงถึงจะทำให้น้ำที่เกินความจำเป็นที่เราใส่ลงไปนะครับมัน เดนออกมาได้ไวที่สุดเราจะมีเทคโนโลยีตัวหนึ่ง
ครับ
นะครับ
อันนี้ก็คือการเพิ่มโพรงอากาศในดิน
ยังไม่บอก เพิ่มโพรงอากาศนะครับเน้นในเรื่องของการระบายน้ำที่เกินความจำเป็นต้องเดนออกให้ได้อันนี้เราจะมี
อ่าโอเค
แนวเราจะมีโมเดลให้นะครับมีโมเดลให้
แต่ว่าเดี๋ยวเรามาค่อยมาดูชุดดินเราค่อยมา
ใช่
อธิบายกันยาวๆตอนนั้นดีกว่าเนอะ
ใช่ใช่ครับ
ครับ โอเคขอบคุณมากครับอาจารย์วันนี้
ครับเจอกันคลิปหน้าครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ